คลิปนี้ติดตาม life stye ของท่านวสุธา ปวบุตร อดีตผู้บริหารโรงเรียน ซึ่งหลังเกษียณไปแล้ว 4 ปี ท่านมีการดำรงชีวิตอย่างไร มีอะไรน่าสนใจบ้าง เล่าสู่เพื่อนพี่น้องฟังกันครับ
เอาเปียกตอนนี้โตเป็นจังไดแน่ สุขภาพร่างกายโต
โอ้สุขภาพบ่ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีกับถ้าเปรียบเทียบกับอายุเนาะ เราออกกำลังกาย ทุกมื้อเราย่างรอบไอ้บ่แม่นรอบดอก รอบไอ้ริมชลประทานนี่ล่ะ เราสิใช้เวลาอยู่30นาที แต่มื้อใด ฝนตกหรือว่าอากาศมันบ่ดีเนี่ยเราสิปั่นจักรยาน ตั้งพื้นนี่ล่ะอยู่เทิงเรือนเราใช้เวลา30นาทีคือกัน
บอลโตได้ยาดีบ่
บ่ตัวนั้นก็เป็นส่วนประกอบนิดหน่อยแต่ว่า ประเด็นสำคัญมันคือการออกกำลังกายนี่แหละกำลังขานี่เป็นสิ่งสำคัญนะ
เอาโตมันอยู่นี่โดนแล้วบ่
เอ้ามันสิเกือบปีแล้วมั้งเนี่ย
เอาขึ้นได้มาอยู่นี่
โอ้ที่แรกนั่นบ้านอยู่ในเมืองนั่นมันเป็นบ้านเต็มเนื้อที่มันบ่มีหม้องย่างออกเนาะย่างออกมาปั๊บคือแม่นถนนโลด บ้านนี้บ้านเป็นบ้านกระจกยามร้อนนั่น เปิดแต่แอร์เบิดมื้อเบิดเว็นมันแม่บ้านก็เลยคิดว่าโอ้อยากไปอยู่สวน อากาศดีๆแบบนี้ก็เลยพาเพิ่นมาเฮ็ดเรือนอยู่สวน เพราะว่านี่ก็ซื้อที่มานี่ตั้งแต่ปี50เนาะ
โอ้
ซื้อที่ตั้งแต่ปี50เพิ่นบ่ได้พัฒนาอิหยัง ก็เลยมาเฮ็ดเรือนอยู่นี่ เพิ่นก็พอใจหลายเพิ่นฮักแรงหลายฮักเรือนฮักอากาศฮักสภาพแวดล้อม
เขาเอิ้นอีหยัง
พื้นที่มันเป็นพื้นที่บ้านปากน้ำหมู่ 3นะของตำบลกุดลาด
บ้านปากน้ำ
มันสิยาวมาแต่พุ่นนะ ที่จริงมันห่างจากบ้านโตบ้านอีหลีนี่ไกลเติบอยู่ แต่ว่าแปลกอย่างหนึ่งว่า คนที่มาเฮ็ดนาอยู่แถวนี่แถวหมู่3นี่มันเป็นคนตำบลกระโสบ คนบ้านหนองทามตำบลกระโสบ พื้นที่เขาซื้อไว้3ไร่ครึ่ง3ไร่ครึ่ง นะแต่เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาไป สระน้ำก็เฮ็ดอย่างโก้แต่ว่าพันนกพันคาบขี้เหงื่อขี้หยังมาลงหญ้างามจนแนมบ่เห็นสาเห็น
ปลูกหยังไปแน่ล่ะบัดนี้
เดี๋ยวนี้ก็ปลูก บักทัน พันธุ์นมสดพันธุ์นมสดปลูกมาหลายปีแล้วล่ะก็ได้กินทุกปีนะ
ได้เก็บขายแล้ว
ได้เก็บขายแล้วปีนี้เสียงดงามกว่าทุกปีอยู่เพราะว่ามีเวลาได้ดูแล เพราะปกติ ปีผ่านมาหลายปีนั้น มันใหญ่เองโดยธรรมชาติเพราะว่าบ่มีเวลาดูแลแต่แม่บ้านที่เพิ่นป่วยนะ ไปแต่โรงพยาบาลที่เขาแต่โรงพยาบาล แต่ว่ามาปีนี้ก็ อยากให้ไปย่างรอเบิ่งอยู่มีแต่ต้นงามๆลำใหญ่ๆคิดว่าหน่วยนี่คือสิเท่ากำปั้นเบิดทุกหน่วยพู้นล่ะไป
บ่มีแมลงรบกวนบ่
เรื่องแมลงนี่ก็มันก็มี ต้นบักทันเฮานี่สวนเฮาบ่ได้ใส่สารเคมีฉีดฆ่าแมลงเด้ เฮาใช้วิธีไล่กับดัก ฉีดไล่ก็คือสมุนไพรธรรมชาติพื้นบ้านก็ผสมกับพวกยาสูบแหน่ไอ้ อิหยังแหน่ล่ะมี3-4อย่าง บัดนี้ดักน่ะมันก็สิมีสารดักอีกอย่างหนึ่งที่เขาผลิตขึ้นมานะ แต่ก่อนน่ะมันสิใช้ฮอร์โมน เพศของตัวเมียมาล่อ แมลงวันทองเนี่ย ที่เป็นศัตรูตัวสกัดของมัน มันจะเอาตัวผู้มาเข้าที่ดักอาจจะไปเข้ากาวแหน่เอาไปเข้าไอ้ขวดแหน่มันได้แต่ตัวผู้ ซึ่งไอ้ ศัตรูมันอีหลีนี่คือตัวแม่นี่ตัวแม่นี่มันสิแทงเข้าไปแล้วไข่เข้าไปเป็นตัวหนอนนี่คือตัวแม่มันบ่เป็นตัวผู้นะ แต่ว่าปัญหาของแมลงวันทองสำหรับพวกผลไม้เนี่ยมีปัญหาหลายหลายแรง
แถวนี้เห็นเขามามันเป็นดงเขาเอิ้นดงหรือเอิ้นบุงแถวนี้
บ่ได้เอิ้นอิหยังดงก็บ่แม่นบุงก็บ่แม่น
บ่ได้เอิ้น ก็ยังเห็นมีหนองน้ำอยู่แถวนั้น
เขาเอิ้นว่าชลประทานห้วยวังลม
อืม
มันเป็นชลประทานของกรมชลประทานน่ะห้วยวังลมชื่อมันห้วยวังลม คู่ๆกับห้วยวังนองอะมันขึ้นต้นด้วยวังเนี่ย แต่ว่าเขาบ่ทันได้พัฒนา แต่ก็ได้ยินข่าวว่าเขาสิมีการขุดลอกพัฒนาให้มันเป็นคือห้วยวังนองอยู่เดะล่ะจักแม่นสิปีใดย้าน
ย่างเข้ามานี่ก็จะเห็นซุ่มไก่หลายๆไก่ตีบ่
อ๋อก็มีอยู่ เลี้ยงอยู่สองส่วนส่วนหนึ่งก็คือ ไก่บ้านไก่พื้นเมืองเนี่ยเลี้ยงไว้จำหน่ายหรอกจำหน่ายเดี๋ยวนี้ก็ราคามัน สำหรับซื้อถูกหลาย มาเทียบกับการลงทุนกว่าสิได้ขาย3เดือน4เดือนนี่ โลละ85บาท90มันบ่คุ้มทุน หัวอาหารมันแพงกว่าสิว่าบ่คุ้มทุนหัวอาหารแพงหลาย ขึ้นอยู่ซุมื้อหัวอาหาร บัดเทื่อนี้ก็เลยแซมด้วยไก่ตีไก่ตีนี่ก็คือสายพันธุ์ที่เจ้าของเคยเลี้ยงมาแต่เก่าแล้วล่ะ ก็ผสมผสานเอาตัวแม่เก่งๆมาใส่แหน่ปรากฏว่าเดี๋ยวนี้ ได้ไก่ตีสายพันธุ์ดีเว้ย
บ่ได้ไปแข่งบ่
ลองเอาไปซ้อมไก่ที่เขาซื้อมาแพงๆนอกไก่เขาเจ้ามาเนี่ยนอกเขาเจ้าขอซื้อก็บ่ขาย เดี๋ยวนี้ก็มีอยู่ไก่ตี4ซุ่มอย่างนี้ที่พร้อมที่จะชน พร้อมจะเอาออกบอลน่ะอยู่4ตัวอย่างนี้แต่ว่าบ่ทันมีเวลาเอาไป เพราะเขาตีแต่เสาร์อาทิตย์นะ เสาร์อาทิตย์มันเวียกหลายบัด
เอาซุมื้อนี้โตอยู่จังไดแหน่รถโตคือหลายคันแต่โตขับไหวอยู่บ่นี่
ก็ รถก็ขับไหวเพราะว่าเราขับทีละคันเนาะรถมันบ่ได้ขับทีละสี่ ขับ
บ่แม่นมันหลายโพดบ่
ทีละคัน มันก็หลายคันอยู่แต่ว่ามันก็ประโยชน์ใช้สอยก็แตกต่างกันไปนะ แต่ว่าคันน้อยๆเราเห็นไอ้มีลาสีเหลืองๆนี่มันก็เป็นรถไปจ่ายตลาด ถือมันเขาจอดง่ายเนาะเขาจอดคือตามวัตถุประสงค์การใช้สอย คือรถจี๊ปเฮานี่ก็คือสมบุกสมบันไปในป่าลำดอนนะ รถมอเตอร์ไซค์วิบากเราก็ ไปจ่ายแต่นี่ไปซื้อกับข้าวใกล้ๆเราก็ตอดไปตอดมาเนี่ย มันก็วัตถุประสงค์คนละอย่างก็บ่หลายคันดอก กินอยู่ก็ ส่วนใหญ่แล้วจะเฮ็ดกินเอง
อืม
เราสิไปตลาดก็ซื้ออาหารสดมาแช่ตู้เย็นไว้ ไปทีนึงได้คุ้ม7มื้อพุ่นเดะเพราะว่า
โอ้
เฮ็ดเช้ากินฮอดแลงนะ
เอาตัวบ่หาคนมาเฮ็ดให้กินบ่
บ่เราเฮ็ดเป็นอยู่เดะเราคันจั่งเทื่อมาหามาแล้วเฮ็ดบ่แซ่บส่ำเราซ้ำเราแฮ่งสิไก่เจ้าของเลี้ยงก็บ่เลยบ่เป็นคนบ่ฆ่าสัตว์บ่ฆ่าไก่
บ่
สิเลี้ยงเป็นลูก อุ้มเล่นอุ้มหัวไปนะบ่ฆ่าเดะไก่บ่ฆ่าเด็ดขาดเดะ
เอาต่อไปแต่นี้ฮอดมื้อหน้าต่อไปนี่ ตัวมีหยังสิเว้าสิฝากหมู่ฝากพวก จั่งใดแหน่อยู่บ่
เรื่องสิฝากมันก็ บางคนมันก็บ่คือเราเนาะหมายความว่าเขาก็บ่ได้เป็นโสดคือเรา
อืม
เราก็เว้าได้แต่ว่าเราเป็นโสดแล้วก็ฝากไปหาผู้ที่เป็นโสดตอนอายุหลายๆแนวนี้ว่า มันก็ต้อง ดำรงตนแบบพอเพียงซะอย่าสิไป ไขว่หา ผู้ใหม่เถาะเว้าง่ายๆเพราะว่ามันบ่มีผู้ใดดอกสิมาจริงใจกับผู้เฒ่าผู้แก่อายุหลายๆแนวนี้ เขาบ่อยากเอาไปเป็นภาระดอกผู้ใดสิมามักคนเฒ่าก็สิได้ส่วนผู้ที่เป็นครอบครัวเนาะมีลูกมีเต้ามีหยังก็ บ่อาจหาญไปบอกเพิ่นดอก เพราะว่าเบิ่งหมู่แต่ละคนก็อยู่ดีมีแรงเบิดทุกคน ดำรงตนก็เป็น ประโยชน์ต่อสังคมเป็นประโยชน์แก่ชุมชนมาทุกคนชื่นชมกับหมู่ฝูงอยู่เดะมีแต่ผู้